คูโบต้าป้ายแดงพี่น้อง แกะมาสดสดร้อนร้อน รถเกี่ยวซิ่งครับ ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ ครับ ช่วงล่างรองรับ ด้วยแท็ก หกสิบเซนติเมตรครับนะ ลูกกลิ้งหรือว่า roller เจ็ดครับข้างบนเป็นแปด ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ cabin รองรับ บี ยี่สิบ ความกว้างสองเมตรแปดครับ วี ไอ พี แอร์เย็นฉ่ำ สองหมื่น บี ที ยู ครับร่องหลัง หลอดไฟรอบคันครับ เครื่องเสียงเพราะที่ชาร์จมือถือ แอร์นี่ไข่หนาวเลยครับนะ สองหมื่น บี ที ยู โอ้ฟางสวยมากเลย การเกี่ยวสูญเสียน้อยมากครับ มีเสียงออดด้วยนะ กระบอกทำปากหนึ่งตัวครับไฮดรอลิก สองเมตรแปดเครื่องยนต์สี่สูบ เทอร์โบ direct injection ระบายความร้อนด้วยน้ำโบเดียวครับ รีดมาได้ร้อยแปดตัว ไม่เกี่ยวคนขับนะ วัดรอบเครื่อง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีครับ สุกิลี ตุ่มเนี่ยตันครึ่ง เกี่ยวได้วันละ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ แล้วแต่ พื้นที่แต่ละพื้นที่ครับนะ ข้าวมะลิก็ขอน้องสวยมาก สิบสามบาทต่อกิโลกรัมครับปัจจุบันค่าเกี่ยวน่าจะอยู่มันไร่ละหกร้อย ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแล้วแต่ครับเออ สดมากครับนี่ ทำมาเกี่ยวข้าวล้มด้วยครับนะ ทำมาสู้ข้าวล้ม มีระบบอ่า auto อ่า leveling system นะครับ รักษาความสมดุลในการเกี่ยวแบบอัตโนมัติครับนะ ถือว่าไม่ธรรมดาพี่น้อง สำหรับคูโบต้า ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ